นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เราจะได้พบกับ คนทำน้ำปลาร้าบรรจุขวดแบบอย.คนแรกของประเทศไทยของโลกเลยอะเพราะทั้งโลกนี้มีอย.ที่เดียวต้นกำเนิดของ น้ำปลาร้ามายังไงแล้วก็ ใครเป็นคนทำแล้วเขาคิดมายังไง จากที่ในอดีตไม่เคยมีเลยครับ แล้วมันไม่ได้จบที่มีแล้วมีแล้วจะไปขายยังไงจะทำยังไงให้คนรู้จัก อะไรที่ทำให้ผู้หญิงคนคนหนึ่งอะที่ไม่มีความพร้อมอะไรเลยสักอย่างเลย ใช้คำว่าใช้คำนี้ก็ได้นะครับ มีพร้อมเดียวคือพร้อมที่ใจความพร้อมอย่างอื่นไม่มีเลยซึ่งเรื่องนี้จะทำให้หลายคนน่ะ ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างด้วยนะครับเพราะว่า หลายคนรอความพร้อม เนี่ย ซึ่งบอกได้เลยครับ ความพร้อมไม่มีอยู่จริงครับ ผมไม่เคยเห็นความพร้อมมันมีอยู่จริงเลยครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของแหล่งที่มาของปลาร้าหมื่นล้านมาได้ยังไงแล้วก็อะไรที่ จะสร้างคุณค่าให้กับสังคมไทยให้กับประเทศไทย ซึ่งอันนี้แหละ เป็นไฮไลท์ที่คนที่เข้ามาชมจะได้ มีโอกาสที่จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ด้วยนะครับผมขอแนะนำให้รู้จักนะครับคุณจูนหนึ่งในผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้น้ำปลาร้าขวดแรกได้เข้าไปขายในแมคโคร
สวัสดีค่ะโอ้สวัสดี
สวัสดีค่ะเพิ่งทราบเพิ่งเคยได้ยินชื่อคุณจูน
ครับ
<laughs>
เป็นคนตัดสายสะดือให้ใช่ไหม
บอกว่ามีน้องคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมนะครับนะ
จูนอยู่ในผลไม้กับตลาดแอลกอฮอล์ค่ะพี่ซะเยอะ
อ้าวเหรอคะ
ค่ะแต่ตลาดน้ำปลาร้านี่เป็นผู้บริโภค
อ๋อ ค่ะ
เป็นผู้ทดสอบแล้วก็ ทดสอบแล้วก็พอทดสอบปุ๊บ จูนก็เลยบอกว่าผิวเอามาขายได้เลย
นี่
นี่แหละคือที่มา
วันนั้นยังจำไม่ได้เลยว่าคุยกับพี่อู๋คือณตอนนั้น จำได้พูดว่าอะไร
ไม่ชัดต้องไปหาที่สัญญาณแรงๆหน่อย
สัญญาณแรงๆหนูอยู่ร้าน
เดินเข้าไปในทะเลเพราะทะเลมันมีคลื่น
เออน่า ลงทะเลต้องลงทะเล โอ้โห ชัดยัง
อ่ะลองพูดไปเรื่อยๆ
ฮัลโหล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 
ชัดละชัดละตรงนี้ชัดละเชิญคุณ
นี่ชัดนะ
ไม่ชัดแล้วอยู่ไม่ชัดละ
ฮัลโหล ฮัลโหล ชัด
ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
เอาเหรอ
เดี๋ยวจูนไปหาที่สัญญาณแรงๆแล้วกันเดี๋ยวขอคุยคุณหนิงก่อนแล้วกัน
ได้
เอาฝากคุณหนิงแนะนำตัวดีกว่าจะได้แม่นกว่าผมนะครับ
โอเคได้ค่ะชื่อวีรดาออนพึ่งโพเจริญพันธ์นะคะหรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าหนิงค่ะตอนนี้ก็เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเซนแอนด์โกสุมอินเตอร์ฟู้ดนะคะ เดิมคือบริษัท KSF Food Product ค่ะซึ่ง KSF เนี่ยก็ย่อมาจากโกสุมฟาร์มอย่างที่คุณอู๋พูดไปเมื่อกี้นะคะโกสุมเนี่ยก็เป็นชื่อของอำเภอโกสุมพิสัยค่ะเป็นแหล่งที่ตั้งของโรงงานนะคะ มีคำว่าฟาร์มห้อยท้ายเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อทำฟาร์มหมูมาก่อนนะคะแล้วก็ช่วงวิกฤตค่าเงินบาทแรกๆถ้ารุ่น <laughs> 40 up อาจจะรู้จักว่าวิกฤตค่าเงินบาทต้มยำกุ้งเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้เรา
อืม
ถามว่าผลเสียมีไหมมันก็มีเนาะเพราะว่า พ่อแม่ทำธุรกิจหมูเนี่ยฟาร์มหมูอะค่ะก็ขาดทุนทำให้เราต้องเปลี่ยนธุรกิจใหม่เราก็มาจับธุรกิจปลาร้าค่ะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลง เส้นทางการเดินของเราอะค่ะ ค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็เพิ่งเปลี่ยนแปลงมาเมื่อไม่นานนะคะก็ทำไมเราถึงมีการเปลี่ยนชื่อบริษัทคือเราได้เข้าร่วมทุนกับบริษัทเซนนะคะเซน
อืม
คอมพานีนะคะที่เป็นบริษัทในเครือของเซนกรุ๊ปอะค่ะก็ ในเซนเองเขาก็จะมีธุรกิจร้านอาหารนะคะมีเซนมีอากะมีตำมั่วค่ะซึ่งเดิมเนี่ยเราเป็นซัพพลายเออร์ของตำมั่วอยู่แล้วค่ะทีนี้ก็มองเห็นทางตำมั่วเองเขาก็มองหา partner ที่สำคัญที่เป็นวัตถุดิบคือวัตถุดิบหลักของร้านส้มตำเลยอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลย มาร่วมทุนกับเราอะค่ะก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงอีกจุดหนึ่งอีกครั้งหนึ่งของเราอะค่ะ
ย้อนถามนิดนึงคุณหนิง มันเปลี่ยนแบบโอ้โหจากหมูมาเป็น อาหารคนเลยนะทำไมถึง
อะไรที่เป็น
จุดเปลี่ยนตรงนั้นนะครับ
ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเลยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ เลี้ยงหมูทำฟาร์มหมูนะคะแล้วก็ เห็นว่าเอ้ยธุรกิจมันกำลังไปได้ดีเขาก็เลยแบบ เปลี่ยนละจากการเลี้ยงหมูขุนเนี่ยจะมาเป็นเพาะลูกหมูขาย พอเพาะลูกหมูขายนี่ก็มีแบบแม่พันธุ์ประมาณ100-200อะค่ะซึ่งตอนนั้นก็เป็นฟาร์มขนาดใหญ่เลยแหละแต่พอ
อืม อืมไม่น้อยเลย
ใช่พอเพาะลูกหมูมาคิดดูว่าแม่พันธุ์ประมาณ200ตัวคลอดลูกออกมาประมาณได้ตัวละ ได้คอกละ10ตัวค่ะ200คูณ 10นะมันก็ 2,000
อืมเป็น 2,000 เลย อืม
ใช่ใช่แล้วเราก็มาเจอว่าเจอวิกฤตค่าเงินบาทนะคะหมู3โลร้อย
อืม ครับ
ราคาหมูมันก็ร่วงลงมาเลยคือสมัยนั้นถ้าขายได้ประมาณ30บาท32บาทนี่คือแพงที่สุดแล้วนะคะหมูเป็นนะคะที่จากหน้าฟาร์มอะค่ะ
ครับ
มันลดลงมาเหลือแค่10กว่าบาทเอง มันก็ไม่มีใครมาซื้อลูกหมู
อืมอืม
อาหารไม่มีใครมาซื้อลูกหมูกลายว่าลูกหมูที่เราเพาะพันธุ์ออกมาเราต้องเอามาขุนหมูเนี่ยกว่าจะขุนกว่าจะขายได้มันก็ประมาณ4 5 6 เดือนประมาณเนี้ยค่ะคือเราต้องหาเงินมาเพื่อที่จะมาหมุนมาซื้ออาหารมาเลี้ยงเขาอะไรประมาณนี้นะคะมันก็เลยเป็นจุดที่แบบว่าเอ้ยธุรกิจมันไปไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจพ่อแม่ก็เลยตัดสินใจอะค่ะว่า
ครับ อืม
ถ้างั้นก็ขายออกให้มันหมดดีกว่า หาธุรกิจอื่นมาแทน ซึ่งตอนนั้นน่ะหนิงในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะหนิงเรียนอยู่แต่ใกล้จะจบแล้วเรียนมหาลัยอยู่ประมาณปี3ปี4แล้วซึ่งจริงๆอ่ะหนิงเรียนเศรษฐศาสตร์เกษตรนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่า
อืม
ฟาร์มหมูอะค่ะในสมัยก่อนถ้าไม่เป็น contract farming คือการที่บริษัทใหญ่เนี่ยเขาเข้ามานะคะมาทำ contract กับเราเพื่อที่จะให้เราผลิตหมูเนี่ยเพื่อป้อนให้กับเขาโดยมีการประกันราคาให้พอหักกบลบหนี้อะไรกันแบบนี้เกษตรกรก็จะเหลืออยู่นิดเดียวแล้วราคาของหมูเองเนี่ยค่ะมันจะเป็น
อืม
ถ้าเราดูกราฟอะค่ะมันจะเป็นเส้นใยแมงมุม คือมันก็จะ มีผู้เล่นรายใหญ่อยู่แล้วซึ่งจะเป็นคนควบคุมราคาอันนี้เราจะรู้
จ้ะ
เราก็เลยแนะนำก็มีคำพูดหนึ่งที่เราแนะนำแม่ไปว่ามันหนีไม่พ้นหรอกมันไม่สามารถที่จะดีดราคาหรือว่าเกษตรกรไม่สามารถที่จะกำหนดราคาได้เองพ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแล้วทำไมเราถึงมามองหาธุรกิจปลาร้าคือเดิมเนี่ยน้าอีกคนนึงอะค่ะแกก็
อืม
early retire ก็เจอเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราจะจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยแกทำงานแบงก์อะนะคะ
ออกอะ ครับ
สมัยก่อนนี่แบงก์จะมีหลายหน้าที่เนาะแล้วมันก็มียุคนึงไงที่เขาเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาแทนคนแกก็เลย early ออกไปพอ
อืม
early ออกไปแกก็ ไปทำธุรกิจที่นู่นซึ่งแต่เดิมเลยอะค่ะตลาดสี่มุมเมืองเนี่ยเขาจะขายแค่เช้าถึงเย็น แกก็เลยไปขายที่นู่นเนี่ยแกก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยตอนเย็นพอตอนดึกเนี่ยมันยังมีคนมาซื้ออยู่นะ
ครับ
แกก็เลยเปลี่ยนเลยแกเปิดขาย24ชั่วโมง แล้วแกก็มองหาว่าทำยังไงอ่ะจะให้แบบ
อืม
จะหาน้ำปลาร้าเอาไปขายไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยหาของไปส่งให้แกอะไรประมาณนี้แกก็เลยมาแนะนำแม่ว่าถ้างั้นก็ลองต้มน้ำปลาร้าส่งแกสิเอาตรงๆเลยว่าบ้านเราก็พอมีความรู้เรื่องปลาร้าอยู่บ้างแต่เราก็ต้องลองผิดลองถูกจนแบบว่าได้สูตรควบคุมคุณภาพได้แต่ต้องแจ้งก่อนว่าในการควบคุมคุณภาพเนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ชาวบ้านคือณตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าขายดีมาก
อืมอืม
รถ6ล้อเนี่ยบรรทุกได้400ปี๊บนะคะ วันหนึ่งสูงสุดเนี่ยเราลง4คันแล้ว30วันด้วย